เคยบ้างไหม รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย หน้ากงหน้ากากมีไหม ฮะ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เจลมีบ้างไหม ใครเขาติดไปเนี่ยทำยังไงเนี่ยฮะ แม่งเอ้ยไม่ดูแลตัวเองเลย
ว่าใคร ว่าใคร
อืมดูไหมเนี่ยข่าวเคิร์ลเนี่ยลิดดงลิดเดียแมททงแมทธิวเขาก็ติดเนี่ย หัดรับผิดชอบต่อสังคมเลยดิ หน้ากงหน้ากากอะใส่บ้าง เข้าใจไหม อ๋อมีเจลเหรอ ใช้ไงอ่ะ อ๋อ หัดรับผิดชอบต่อสังคมบ้าง แมสเบิร์ดหัดใส่บ้างดิ หืม